อ่ะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ดูคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ สี่ร้อยอ้าวมองไม่เห็นอีก เวียนกรรม นี่สี่ร้อยไมโครนะครับ ของเก่า ค่าที่ขึ้นมา สิบสาม นาโนฟารัดไม่ใช่ไม่ได้ครับเสื่อมเพราะพอนี่นี่นี่สัญลักษณ์ก็คือค่าคอนเดนเซอร์ค่า C ตัวนี้เสื่อมนะครับอันนี้ตัวของใหม่จะวัดของใหม่ให้ดู ของใหม่ก็สี่ร้อยนะครับ ดูได้ขึ้นเท่าไหร่ สี่ร้อยหนึ่งจุดห้าไมโครนะครับ ฟารัดส่วนของใหม่ใช้ได้ของเก่าเสื่อม อาการก็คือสตาร์ทไม่ออก สตาร์ทไม่ออกเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่สายไฟใหม่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หนีแต่ไปไหนจะหลดทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วที่ที่มันตะน้อมมีหวีอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นของยังอยู่แต่ว่าที่เขาแบ่งกันหมดแล้วก็แบ่งกันคนละล็อกก็ล็อกคนละหน่อยหน่อยกันยัง ของ เขาขายกันเป็นเจ้าจ่าแล้วก็มี
อ๋อ
อืม
เนี่ยครับปึ้งเดียวดีดปุ๊บ
แล้วก็ที่ตะแดง
อ่าที่
ใช้ได้ใช้ได้
ตาแดงว่าเฟืองยังอยู่